ขณะนี้อยู่พัทยาอยู่พี่น้องเด้ออ่าการรถกะหลายอยู่ดอกให้พี่น้องเบิ่งตลาดเทลี่ซื่อๆนี่ล่ะ จุดมุ่งหมายคือไปจุดสำคัญอยู่หม่องหนึ่งจุดประวัติศาสตร์คือ เฮาสิไปหม่องอ่า
พยายาม
ไป เบิ่งหม่องอ่า อ่าดารา มิตร ชัยบัญชานะครับผู้เล่าตก เครื่องบิน ครับพี่น้องครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหม่อง มิตร ชัยบัญชานะครับตกเครื่องบินนะครับอยู่หม่องจุด อ่าจุด
ก็สิ ก็สิเฮ็ดศาลไว้
เออเพิ่นสิเฮ็ดศาลไว้แล้วเนาะสัญลักษณ์ของ ดาราที่ผู้โด่งดังในอดีตพี่น้องคงสิจำเพิ่นได้ดีนะครับมิตร ชัยบัญชา อ่าเดี๋ยวก็ฮอดครับพี่น้องครับจัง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 เถอะเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่งสองขอบทางไปรถก็อังเพราะรถ จังว่านี่แหละ มัน มีเคียงปั่นผุนได้เด้เที่ยวถึงจะเบียกรถอยู่เพราะบัดนี้ จะว่าพากันซื้อยังมาหลายก็ดอกเนี่ยรถก็ได้ นี่ขนาดรถบ่ติดเด้นี่ เฮาออกซ้ายได้บ่เนี่ยบ่เนี่ย
โอ้ย ออกมาได้ค่าซาเล้ง
โอ้ยเนาะ เอาก็ค่อยโยกพระเจ้าไปนี่ละ เดี๋ยวก็ฮอดแล้วนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันผมก็บ่เคยเข้ามาจังเทื่อจุดนี้ก็ได้
เอาเลนซ้ายไป
เป็นซ้ายไว้เด้โอเค
แปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ขับซ่าเขาบ่ได้เด้ เขากี้ดาก <laughs> มันบ่คืออยู่บ้านนอกของหน้าเขาได้ไปจังได๋ก็ได้เด้ เอา ครับหม่องบ่เคยเห็นก็เห็นภาพพี่น้องแฟนคลับเลาะตลาด ในพัทยา
พัทยา
เออ พัทยาก็ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ล่ะ
โอ้ยรถหลายเจริญคัก
ตึกลานบ้านช่องพี่น้องครับจะเบิ่งเอาเด้อเจริญคักโพด
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหลังจาก พัทยาคอนโดส แอนด์โฮม ไปยังทัพพระยา
เออเจ้าก็บอกข่อยได้ไหม ข่อยยังปึกอยู่
ส่วนนี่ล่ะเลี้ยวซ้ายสิแม่นเลาะนี่ล่ะ
ใส่ไฟแดงนี่บ่
สิแม่นล่ะ
อืม โอ้โทรทัศน์ใหญ่พี่น้องเอ้ยใส่หอนยังกังเว้นหั่นเนี่ยพุ่นอ่ะ โอ้
เลี้ยวซ้ายหลังจาก พัทยาคอนโดส แอนด์โฮม ไปยังทัพพระยา
ครับ
ก็สิไปนำเจ้าบอกนี่ล่ะคันบ่มีเจ้าข่อยก็ปันไก่ตาแตกแล้วจักสิลงถามผู้ใดแน่
เคยมาอยู่นะแต่ว่าจำบ่ได้แล้วเคยมาอยู่ละยี่สิบกว่าปีขึ้นหลัง
หึ เออ
เอาเบิ่งทีวี
โอ้ยโทรทัศน์ใหญ่พุ่น
เบิ่งทีวีค่ะ
อืมพูดอ่ะ ใหญ่ให้ใหญ่ขาดพ้นสิไปขี่เรือไสน้ออีหล่ากูเอ้ย อย่าไปซ้อนท้ายเบิ่งเด้
ไปออกซ้าย
ออกซ้าย เออเอา ไปคือเจ้าบอกนั่นน่ะ
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ห้าร้อยเมตร เอาใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิฮอดแล้ว นะครับผมก็บ่เคยมาในครั้งแรกครับนี่ก็ได้ มอง มิตร ชัยบัญชาตกเครื่องบินตายอยู่นี่ล่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ เขาเจ้าก็เฮ็ด ปั่นหุ่นปั่นหยังไว้อยู่ดอกว่าฟังข่าวก็ได้ ผมเห็นเห็นตั้งแต่อยู่โรงหนังเห็นตั้งแต่สมัยตะกี้ เพิ่นเอาไปโชว์โรงหนังหยัง
ไฟแดงนี่ล่ะ
ไฟแดงนี่บ่
ฉันเรียกมันคือผ้าเจ้าพา
ฮะ
หยุดอยู่เนี่ยแหละหยุดอยู่นำเขาเนี่ยแล้วไฟแดง
จักแล้วเขาพา ข่อยมาข่อยก็มาแล้ว
หยุดไฟแดง
ฮะ จักเฒ่าแก่ปูนพาข่อยมาเดี๋ยวข่อยก็มาตัว จับก็จะบ่สิจับข่อยผู้เดียวดอกที่
ไป สองร้อยเมตรเด้อ
ตรงไปบ่
ตรงไป
ตรงไปพู้นล่ะ
แม่น
เนี่ยเขามานำก้นเท่านี้เฮ็ดหยังซั่น
เอามันหยุดไฟแดงหั่นเด้
โอ้ยเนาะเฮาตรงไปได้อยู่เด้เนาะ
ตรงไปได้เอาไฟ
ไฟเขียว
ชะลอชะลออีกร้อยสี่สิบเมตร
มันมีหม้องจอดรถบ่ล่ะ
ตอนนั้นมีเด้
โอ้ตอนนั้นมาตอนนี้มีบ่เนาะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ฮะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ นี่
แม่นบ่
แม่นเห็นอยู่นี่ศาลาถอยขึ้นแล้วก็เอารถเข้าไป ไกลไปนิดนึง
บางแก้ว
ที่จอดรถพ่อมิตรศาลพ่อมิตรว่าซั่นนี่ นี่มันสิปะมันสิมีป้ายบอกอยู่ค่ะนะว่า
เข้าไปนี่เนาะ
ที่จอดรถศาลพ่อมิตรนี่
ใช่ล่ะ
นี่เด้ที่จอดรถ
จอดมึงไหน
ก็สิจอดนี่ละ
จอดทั้งหมดนี่บ่ <coughs> เห็นบ่เรียบดีผู้ใดเห็นหลังคาอยู่ครับ ศาลหม่องเพิ่นเสียชีวิต อ่าเป็นชัยบัญชาดาราพระเอกชื่อดัง นะครับช่วงระยะ หลายๆปีที่ผ่านมาเลยพี่น้องคือสิ เสียใจกันไปทั้งประเทศล่ะ ดาราในความอกอ้อมใจพี่น้องเนาะ ไปกราบ ศาลเพิ่นก่อน ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ อันนี้ของแท้ของจริงด้วยพี่น้องเลย ว่าเป็นของจำลองมาจากที่อื่น อยู่ตรงนี้เลยแหละครับ คนเสียชีวิตครับมิตร ชัยบัญชาดาราพระเอกชื่อดัง ครับผู้คนเสียชีวิต ดาราที่ได้ออกหอมใจสำหรับพี่น้อง พี่น้องบ้านนอกแฟนเพลงทุกทุกทุก อันบ่ผู้หญิงผู้ชายบ่ผู้เฒ่าผู้แก่ คนเล็กเด็กน้อยสมัยนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มิตร ชัยบัญชา นะครับเพิ่น ก็ได้มาเสียอยู่หม้องนี้ หม้องจุดเกิดเหตุเด้อพี่น้องเด้อคือตกเครื่องบินนะ ตกเครื่องบินเลยครับ อยู่หม้องนี้เด้อ อ่าผมเลยนำนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่คือ หม้องสิ้นสุดนะครับพระเอกชื่อดัง ของมิตร ชัยบัญชานะครับ จับเอารูปแล้วเนี่ย ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกมาพร้อมกับมาพร้อมกับพร้อมกับพี่น้องนี่แหละครับ ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือหม้อง อ่า ดาราชื่อดังพระเอกชื่อดังนะครับสมัยก่อนๆของมิตร ชัยบัญชา พี่น้องก็คือรู้จักกันดีเนาะสมัยพ่อสมัยแม่สมัยผมก็ยังรู้จักกันดีเพราะว่าผมก็ ช่วงระยะนั้นก็ยังเป็น วัยรุ่น ระดับหนึ่งอยู่ นะครับก็มากหลายมิตร ชัยบัญชาสมบัติเมธานียุคนั้นเนาะ ครับพี่น้องครับ มิตร ชัยบัญชานะครับเพิ่นเสียชีวิต ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม วันที่แปดตุลา นะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับอยู่หม่องนี้นะครับตั้งแต่สมัย พ่อแม่เฮาก็ยังหนุ่มเนี่ยอยู่สมัยที่กี้เนาะ วันนี้ผมมาฮอด หม่องศาล ศาลผู้เพิ่น สำนักผู้นี้
ศาลมีแค่สิบเก้า
เนาะ ศาลของ ดาราชื่อดังนะครับ สาธุเด้ออาจารย์เลย ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาแต่แนะนำศิลปินนี่แหละแต่ว่าคนละตำแหน่งครับผมกับตำแหน่ง การแสดง ตลก นะครับกับอาจารย์นพดล หลวงพ่อเพชรพิพองครับท่านอาจารย์เป็น นักแสดงนะครับเป็นเกี่ยวกับดาราแสดงภาพยนตร์เนาะ ในเงี้ยแต่ข่าวก็เพิ่งจะมา เห็นหม่อง เสียชีวิตหม่องเพิ่น สิ้นสุดนะครับชีวิตที่หม่องนี้นะครับก็คือว่าวิญญาณของ ว่าอาจารย์ที่สิได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่เนาะพี่น้อง ผมพร้อมพร้อมคุมให้น้ำภาษา ผมก็เลยผมก็ให้น้ำจนตาถูกตาปูเด้ที่นี่ก็ได้ครับเอาผมก็นำ ห้าแฟนครับ ทุกๆสถานที่ทุกๆบ้านทุกๆช่องนั่นแหละครับ มาฮอดหม่องเพิ่น นี่ละผมปกปักรักษาอยู่นี่ละเออ เอา จังไดก็ ฮู้จักแจ้งแจ้งแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็ได้ เออ เอาก็ขอให้ท่านจงเป็น สวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทวดาอยู่เทิงสวรรค์สวงสวรรค์เด้อนะครับ อันนี้ชื่อบัญชากันนะครับ ดาราพระเอกชื่อดังของประเทศไทย ครับพี่น้องครับ อันนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับจุดที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่หม่องนี้เลยเนี่ย มันเนาะพี่น้องเห็นหม่องนี้ นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณภาพ รูปเหมือนคนอยู่กับรูปปั้นคนอยู่ข้างในคนละทั้งมันมือ เนาะ เอากายพี่น้องเห็นสักทีแล้วครับคือว่าเขามาฮอดจุดที่หมายแล้ว แต่ผู้พี่น้องอยากให้มา แต่มาแล้วก็เลยมาเนี่ยว่าสั่นก็เลยมาสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนคลับเด้อที่ ติดตามมาจนว่าฮอด จุดที่หมาย นะครับเพราะว่า ผมก็ตามใจแฟนคลับนั่นแหละ ไปทุกที่ที่พี่น้องอยากอยากเสียผมไป ตามที่ผมมีเวลา แต่พี่น้องเนาะ อ่า ซ้ำนี่ก็ถือว่าคุณพูดแล้วนะพี่น้องเนาะติดตามมาก็ได้พี่น้องจง อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อที่ติดตามผมมาก็ได้ครับอ่า ขอพรจากอ่า
ขอโชคขอลาภนะแม่
ขอโศกขอลาภเนาะผมนี่บอก <laughs> ผมสิจับจับลูกบอลเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เอ้ยอาจารย์มิตรชัยบัญชาครับผมขอ นะครับ ขอบุญบารมีของอาจารย์นะครับช่วยดลบันดาลให้ ผม จับ ฉลาดขึ้นมาเพื่ออาจารย์จะให้พร กับพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่าน นะครับให้โชคให้ลาภนะครับ ว่า สาธุ ถ้าเป็นไปได้คือเหมือนกับที่ผมนึกคิด ผมจะทำบุญได้หลายวัดเลยทีเดียวนะครับนะครับสาธุสาธุสาธุอาจารย์ครับ เชิญพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุ ไอ้คือจัง เพิ่นซาเพิ่นลือในเด้ออาจารย์เอ้ยสมชื่อสมเสียงในเด้ออาจารย์มิตร ชัยบัญชา อันดับแรก หนึ่งหรือเจ็ดเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด เนาะอันนี้เจ็ดตัวเนี่ย เจ็ด
เอาสองข้างเลย
เอาลงมาก่อนวะ เจ็ดตัวเด้อพี่น้องเด้อ
กดแม่กดแม่
สองสาธุ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเด้อ สาธุ อืม ยัง แปดป่ะ แปดครับ เจ็ดหนึ่งแปด นี่คือผมจับฉลากได้
เอาสองตัวด้วยแบบสองตัวล่างก็แบบ
เด้อ เจ็ดหนึ่งแปดได้พี่น้องเด้อจำไว้ เป็นอาจารย์คนยินดีกว่า สองตัวเด้อมันเนี่ยเด้อ
เอาเอาสองตัวแล้ววันนี้นะ
เอาขึ้นพร้อมกันได้ป่ะ
ว้าวที่ละตัว เอาสองตัว สองตัวได้เลขไหน่
สี
เลขล่างมันวันนี้
แมน สี่เด้อ
คนเลยแม่ล่ะ
เอาคนดี สอง สี่สองเด้อ
เลขล่าง
เลขล่างเลขล่างพี่น้องจำไว้ให้ดี นะครับพี่น้องครับ สาธุสาธุเด้อเป็นยังบุญวาสนาเนี่ยอาจารย์เอ้ย ขันคือจัง อาจารย์ให้หูจักของมานี่กะให้เป็นในกะทำบุญให้หลายวัดอยู่สาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอาจารย์ครับ